นิทานสอนใจเรื่องกระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่นอนหลับอยู่นั้นเกิดพายุใหญ่ ทำให้ลูกตาลหล่นลงที่พื้นดินเกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้นคิดว่าฟ้าถล่ม จึงลุกขึ้นวิ่งไปอย่างรวดเร็ว สัตว์อื่นๆเห็นกระต่ายวิ่งมา จึงถามกระต่ายว่า ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายบอกว่าฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังก็วิ่งตามกระต่ายไปจนพบราชสีห์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสัตว์เจ้าปัญญาเห็นสัตว์ต่างๆวิ่งมา ดังนั้นจึงถามว่า พวกท่านวิ่งหนีอะไรมา สัตว์เหล่านั้นบอกว่า ฟ้าถล่ม ราชสีห์จึงบอกให้สัตว์เหล่านั้นพาไปดู เมื่อได้ดูที่ต้นตาลก็เห็นลูกตาลหล่นอยู่ที่โคนต้น ราชสีห์จึงว่าคนที่โง่เขลาไม่คิดอะไรให้รอบคอบ จึงได้รับผลตอบแทนเช่นนี้แหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่